อาจารย์ก็จะเอาไว้ซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่นะครับสวัสดีคนดู 4,800 ดีใจที่คนยังดูนะฮะไหนใครรอธูปปู่ครับคอมเมนต์มา เราเริ่มที่ออมสินกันเลยแชร์ให้หน่อยนะคนละ2แชร์นะครับเนาะตอนนี้ก็ แบตไม่ค่อยมีนะอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลนามนนะครับเนาะ ครับอาจารย์ สวัสดีอาจารย์ทองคำคือตอนนี้คุณเจ๊ปอนะขอเรียกว่าเจ๊ปอแฟนอาจารย์ก็เข้าน้ำเกลืออยู่ข้างในนะครับไม่ขออนุญาตเอากล้องไปนะเพราะว่ากลัวเจ้าหน้าที่ เพิ่นไม่ให้ถ่ายเนาะ
ไปซื้อน้ำเปล่า
เป็นยัง
ไม่อยากกินน้ำเปล่าอันนี้ซื้อ
ก็ไปซื้อรถเหรออะไรสักเดียว
20 บาทนี่เนาะ20
ไปเดี๋ยว ไปยุดหมอหลังมันยังมีเงินหน่อย ไปกินน้ำเปล่าหมอให้นอนจากหน้าที่เนี่ย เบิ่งอาการเนี่ยข้าวบ่
แม่นต้องประมาณ30 นาที
ขอบคุณดาวทุกดวงที่ให้อาจารย์นะครับแบตกับว่ามีแบบนี้เอ้าเข้าไป ตอนนี้มากับ บริการขอบคุณดาวนะครับที่ให้กันเนาะ ก็ฝากแชร์ด้วยคนดู 5,000 นะ ใช้ลูกน้องไปซื้อน้ำเจอยากกินน้ำตอนนี้เจอยู่ในห้องฉุกเฉินนะครับ โอ้โห500ดวงคุณแบงค์ขอบคุณนะเราแม่นมากเลยนะครับอแบงค์มาลีนะอแบงค์จักรพัฒน์พี่เก๋ขอบคุณดาว50ดวงนะครับขอบคุณนะครับ เนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีเลยครับในยามที่ ป่วยในยามที่ ไม่สบายนะครับก็ยังมี FC นะครับ คอยให้กำลังใจดีกว่าคนใกล้ชิดอีก ดีกว่าญาติพี่น้องตัวเองอีก ลูกศิษย์นี่ไม่รู้จักกันแต่เขาให้กำลังใจญาติพี่น้องครับเหยียบอย่างเดียวซ้ำอย่างเดียว ขนาดช่วยมันนะ ขนาดช่วยมันนะอันนี้ขอพูดเลย ไม่รู้คิดอะไรอยากให้กลับไปคิดนะที่มีทุกวันเนี้ย นะครับ คิดเอานะครับโตแล้ว นะอย่าไม่ได้ว่าตัวเองดีนะครับแต่คุณก็ไม่ได้ดีกว่าผมนะคิดเอานะครับ นะมาโกรธมางอนมาโพสด่าเจ้านายเจ้านายช่วยไปตั้งหลายหลายสิ่งอ่ะ รอธูปปู่เนาะใครรอธูปปู่บ้างวันนี้ขออภัยนะครับอาจจะไม่ได้พาขอขมากรรม ถ้าเดินไปขอที่ พระ ก็อายามเนาะอายาม ก็ฝากแชร์ด้วยเนาะอ่ะโอเคฝากชุดนี้ก่อนเลยครับ อ่ะแคปนะครับมันอาจจะมัวบ้างเพราะใส่ฟิลเตอร์นะ ขอบคุณดาวนะครับ 2,000 กว่าดวงนะใครให้ดาวขอให้รวยนะดาวนี้แลกเป็นเงินได้เนาะจานไปไว้ ซื้อธูปซื้อเทียนนะครับลิงก์ที่ปักหมุดนี่เป็นลิงก์ห้อง VIP นะครับเข้าไปก็โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พญาเล็บคุด399ได้เข้าห้อง VIP ธูปปู่199นะครับ น้ำปลาร้าลังหนึ่ง470 3ขวด180 6ขวด280มีอะไรไปถามแอดมินได้เลยนะ ห้องที่ดีที่สุดเหรียญนะครับ999 บาทนะครับโอเคเนาะพูดแค่นี้แหละนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็พิมพ์อยากเข้ากลุ่มไปในห้องก็ลงหวยไวแค่นั้นแหละนะครับ ที่อยุธยาเสียงดังฟังชัดขอบคุณนะครับ FC เนี่ยกี่คนเนี่ยมาดู 7,000 กว่าคนโอเคไม่เยอะเท่างวดก่อนๆเพราะเขานอนหมดแล้วนะ เขานอนหมดแล้วอ่ะโอเคแคปแล้วเนาะชุดนี้โอเคเดี๋ยวต่อไปอาจารย์ ให้ออมสินเลย แบตอีกเครื่องจะหมด คนไม่เยอะเท่างวดก่อนนะเพราะว่า อาจารย์ไม่ได้มาไลฟ์ตามเวลานะ อ่ะเดี๋ยวให้ธูปปู่เอาออมสินก่อนแล้วกันนะครับแคปออมสินเลยนะขอบคุณดาวทุกๆดวงครับ นะครับออมสินนะครับเด่น8เหมือนกันฟัน87นะถ้าหวยรัฐบาลซื้อไม่ได้ให้ไปซื้อออมสินเลยนะครับ ขอบคุณพี่อภิรดีนะดาว100ดวงนะครับ87 89 80นะครับ85 88แล้วก็82นะครับออมสินฟังอีกครั้งครับ87 89 80 85 88แล้วก็82นะครับ3ตัวมี879 870 875นะครับ879 870 875อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับเม็ดเดียวนะครับ8778ออมสินนะอันเนี้ยถ้าซื้อรัฐบาลไม่ได้ให้ไปซื้อออมสินนะครับ ซื้อรัฐบาลไม่ได้ให้ไปซื้อออมสินนะครับ สวัสดีคนดู 7,000 กว่าคนนะครับอาจารย์จะลงไลฟ์แล้วนะโอเคนะแคปหรือยังใครแคปออมสินแล้วพิมพ์ว่าแคปแล้วออมสินขอบคุณค่ะออมสินขอบคุณครับเร็วๆ นะครับพิมพ์ว่าออมสินขอบคุณค่ะออมสินขอบคุณครับนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าออมสินขอบคุณค่ะออมสินขอบคุณครับอาจารย์จะได้รู้นะครับ อาจารย์จะได้รู้นะ โอเคได้ยังน่าจะโอเคแล้วเนาะออมสิน ต่อไปไปที่รัฐบาลชุดเต็มนะครับ รัฐบาลชุดเต็มงวดนี้นะครับ วิ่ง8นะครับรัฐบาลนะครับ8หรือ9ก็ได้นะแต่อาจารย์ฟันที่8นะครับ จริงๆ9ก็สวยนะ แต่ว่าเอา8ก็8เอาเม็ดเดียวนะครับ87คือไปชนเลขดังไม่ว่าจะเป็นเจ้ฟองเบียร์แม่น้ำหนึ่งชนหมดเอาเข้าไปไหม นะครับ87เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนมัน รู้สึกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเปลี่ยนให้ก่อนโอ้โอ้โอ้ดับแล้วหน้าจอคอย โอเคแคปเลยนะครับ87 82 72 83 85 86นะครับ87 82 72 83 85 86นี่คือหวยไทยนะครับ3ตัวมี872 873 875ฟังอีกครั้ง872 873 875แคปแล้วก็ แคปแล้วบอกว่ารัฐบาลไทยของเม็ดเดียว87นะครับ เราซื้อถ้ามันซื้อ87ไม่ได้ก็ตัดออกนะเพราะว่ามันน่าจะอั้นแล้ว เราก็ซื้อ72ก็ได้กับ82นะผมว่าไม่อั้น2ตัวนี้นะครับซื้อได้เลยนะ86อะไรพวกนี้ก็ได้พวกอื่นน่าจะอั้นหมดแล้ว73 75ด้วยนะถ้าไม่อั้นเนาะ ธูปแม่น้ำหนึ่งก็ชนนะครับเลขเจ้ฟองเบียร์ก็ชนอ่ะงวดนี้ชนกันทุกสำนักนะครับ หวยไทยแคปแล้วพิมพ์ว่ารัฐบาลแคปแล้วอาจารย์จะวางแล้วนะอาจารย์เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ เริ่มจะอ้วกแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาธูปปู่กันต่อเลยนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาธูปปู่กันต่อเลย87 82 72นี่คือตัวเน้นอาจารย์นะครับ โอเคเนาะ แคปได้เลยนับ1 ถึง 10โอเค อ่ะธูปปู่ครับ แคปเลยนะเดี๋ยวเพิ่มแสงให้ อ่ะรีบแคปนะ ธูปปู่738นะครับ อุ้ยอันหมดเลยนะครับ73 78 38นะครับ83น่าจะอั้นแล้ว นะครับ87ก็น่าจะอั้นแล้วเหลือ73ตัวเดียวน่าจะไม่อั้นนะครับ ก็แคป7แคปไว้แล้วกันนะครับซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ผ่านนะครับ73ก็ได้เด้อ เอาไปเล่นออมสินก็ได้เด้อถ้ารัฐบาลมันอั้นเด้อ3ตัวน่าจะไม่อั้นซื้อ3ตัวเลยก็ได้ถ้า2ตัวมันอั้นนะครับเนาะ อ่ะอาจารย์นับ1 ถึง 20เนาะ ผู้ใดมา ไป
ให้ผม
โอเคเนาะครับเนาะ อ่ะโอเคขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับก็ ไลฟ์สดหน้าโรงพยาบาลมีที่ไหนอ่ะ ก็พอละอาจารย์จะขออนุญาตปิดการไลฟ์สดแค่นี้นะครับพรุ่งนี้เนาะถ้ารัฐบาลไทยซื้อไม่ได้ก็ไปซื้อออมสิน ตัวไหนซื้อได้ก็ซื้อตัวไหนมันอั้นก็ตัดออกเช่นธูปปู่87กับ83อั้นล้านเปอร์เซ็นต์เราก็ซื้อ73น่าจะไม่อั้นตัวเน้นเรา872 87อั้น82กับ72ไม่อั้นเราก็ซื้อตัวนั้นออมสินนี่จัดเต็มนะครับ3ตัวอั้นไหม872 873น่าจะอั้นเพราะมันไปชนธูปแม่น้ำหนึ่งงั้นก็ซื้อ872 3ตัวน่าจะไม่อั้น875พวกเนี้ย พวก75 72อะไรไม่น่าจะอั้นเนาะ ก็ฝากทุกคนด้วยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกดาวแล้วก็คืนนี้ขอให้หลับฝันดีพรุ่งนี้ เจอกันใหม่เฮงๆรวยๆอาจารย์น๊อตตี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณที่รักกันนะครับเนาะใครที่ศรัทธาใครที่คิดดีทำดีก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับบทขอขมากรรมคืนนี้ไปท่องเอาเองเนาะก็ นะใครคิดถึงไหนนะถ้าเราเป็นคนแบบไหนเราก็จะ ชีวิตก็จะ นำพาคนแบบนั้นเข้ามานะครับเนาะคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ขอบคุณทุกคนนะครับไปแล้วบ๊ายบายฝากแชร์ด้วยนะคนละ2แชร์ก่อนออกไปครับสวัสดีครับ